เพื่อนร่วมเดินทาง <laughs> ก็ เออเป็น เออ เรื่องที่ว่า เออก็เดินทางด้วยกันมาก็หลายปีแล้วแหละ <laughs> วันนี้ก็ยังมาเดินทางด้วยกันอยู่นะอืม เออขออนุญาตนะ อืม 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 ร้อนเหมือนกันฮะเนี่ย อืม แสดงว่าเขาเก็บความร้อนได้ดีอืม ก็ <laughs> เป็นรสชาติกาแฟแรกสำหรับวันนี้อืม อืม เออก็ เออเพิ่งเพิ่งมาดูคลิปเออ ที่เคยบันทึกอะไรเงี้ย แล้วก็เออเนี่ยมัน เวลา ยื่นยื่นคางเนี่ยมันจะมีเออตรงเนี้ยนะ คางเนี่ยเนี่ยมีขนเขินด้วยนะเออ เออโผล่ออกมาเงี้ยนะเออ ก็หากว่า เออมันเป็นที่เออ เออขัดหูขัดตาอะไรเงี้ยต้องใช้ขัดตาแม่จะไปบอกว่าขัดหู <laughs> มีบันเทิงไปใหญ่ เออก็ เออไม่ไม่ไม่สบายจะไม่สบายตาอะไรเงี้ยทำแล้วส่งผลให้ เออความรู้สึกอ่ะเป็นเรื่องนอกจากไอ้ทาง กายแล้วเป็นเรื่องทางใจก็คือความรู้สึกอย่างเงี้ยเออ ที่มันรู้สึกเออ เออน่ารังเกียจรังเกียจหรือน่าหยาบคายหรือ อะไรอย่างเงี้ยนะก็เออ ขอโทษขออภัยขอมากรรมขออโหสิกรรมไว้ที่นี้ <laughs> กรรมจะได้ไม่บังธรรมะนะนะเออเอาละ ก็มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมนะโดยเฉพาะไอ้เรื่องความคิดเนี่ย ความคิดปรุงแต่งเนี่ย <laughs> สังขารและขันธ์เนี่ยนะไอ้นามขันธ์เนี่ย คือใจนั่นเองนะ เอาแล้วก็ไปเรา เอออย่าให้ เออมามี เออสิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคปัญหาปัญหาข้อขัดขวางขัดแย้งเออ เออต่อความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะความบันเทิง ความผ่อนคลายความสุนทรียะเนี่ยนะหรือความแฮปปี้นะที่มันถึงพร้อมด้วยองค์ประกอบต่างๆที่ว่าเนี่ย แล้วทำให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะอืม เออก็ เออมันเป็นเรื่องที่ควรจะ <laughs> ก็เออเป็นเรื่องที่ตระหนักถึงคุณ เอ่อค่าความความหมายที่โดยสมมุติชื่อตรงนี้ว่า เอ่อสำหรับไอ้ความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเนี่ยสำหรับจิตใจกายเนี่ยสำหรับชีวิตเนี่ยนะ ที่จะมีกับเอ่อภายนอกร่างกายที่เป็นผืนดิน พื้นถนนอะไรพวกเนี้ยเออมีไอ้น้ำมีเนี่ยสายน้ำด้วยอะไรเงี้ยนะ เออ เออแล้วก็มีเอ่อ ที่มันระหัดระเหยขึ้นมาเป็นเป็นสายๆเป็นอะไรเงี้ย เออแล้วก็ ที่เป็นกลุ่มก้อนเมฆอะไรเงี้ยนะเนี่ยแล้วก็ เอ่อพูดง่ายๆว่ามีแสงตะวันนะจากเอ่อเนี่ยอาทิตย์เนี่ย เอ่อส่องแสงสว่างไสวมากระทบแล้วก็ เอ่อก็ไอ้ที่เป็นสายๆเป็นเส้นๆเป็นเงาแล้วก็เป็นเงาเป็นมิติต่างๆเนี่ยเออ ก็จะทำให้สวยสดงดงามอะไรเงี้ยนะ <laughs> เออ เออแล้วที่ว่าการที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าความหมายเหล่านี้เพราะว่า ไอ้เวลาตอนที่โดนไอ้ความ เออรันทดหดหู่เศร้าหมองอะไรเงี้ยเออที่มันโดน อวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยปรุงแต่งเนี่ยพวกนิวงนิวรณ์มารเมออะไรพวกนี้นะแม้ทั้งไอ้กิเลสมารขันธมารเนี่ยที่มันอยู่กับอาศัยกับขันธ์ห้าเนี่ยใจกายเนี่ย เนี่ย เออแล้วก็ยังปรุงแต่งแบบอภิสังขารละมารเนี่ยอภิสังปรุงแต่งแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยนะเออ แล้วก็ มีไอ้เทวบุตรมารด้วยอ่ะมัจจุมารเนี่ย มา มัจจุมารนี่คือความตายไงเออ มันตายจากไอ้ความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานความที่ความจริงทั้งหลายพวกนี้เออ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันจะมี ไอ้เครื่องรบกวนพวกเนี้ยมารเมินนิวงนิวรณ์อวิชชากิเลสหาวทานเนี่ย เออขึ้นมาอะไรพวกเนี้ยมันก็โอ้โห นะไอ้ที่จะมีตัวตนอย่างธรรมดาได้ด้วยแล้วก็ยังตรัสรู้อีกด้วยซ้ำอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่รู้นะอืม เออ เพราะว่ามันมีจำได้หมายรู้สัญญาขันธ์อยู่สำหรับใจเนี่ยแล้วก็ยังมีความรู้แจ้งหรือธาตุรู้ว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยแล้วก็ความรู้สึกเวทนาขันธ์เนี่ย เนี่ยไอ้นามขันธ์เนี่ยที่เรียกว่าใจใจเนี่ยมันมี ความรู้เนี่ยเอออยู่กระจายอยู่แล้วแน่ๆเลยเงี้ยนะเออ เออตามสมมุติที่เขามีสมมุติว่าอย่างงี้แล้วยิ่งไปกว่านั้น ไอ้ตรงนี้มันก็เลยเป็นเรื่องไอ้ความรู้ที่มันสลับกับความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชาเนี่ยอวิชชานี่ ไม่ได้เรียกเออแค่แค่ว่าความหมายว่า ชื่อว่าไอ้ไม่รู้เท่านั้นนะแม้กระทั่งมีความรู้ด้วยนี่แหละ แล้วเอ่อที่แน่ๆก็ไม่ต้องไปลังเลสงสัยหรือว่ากังวลหรือสับสนอะไร เพราะว่ามันเป็นคู่ปรับกันเนี่ยก็คือ ทำหน้าที่สะท้อนให้กันและกันเนี่ยเออ เออ ก็เลย ก็เลยจึงเป็นเรื่องนี้แหละที่สุดมันก็ต้อง มันยังมีแม้กระทั่งความรู้นะในเชิงโลกิยะแล้วก็โลกุตระอยู่ซ้ำ เราไปเชื่อมโยงสัมพันธ์กับไอ้ธรรมธรรมะโลกิยะโลกุตระอืม อืม
บ้านลูกหลานได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ มันเหมือนกลับสู่โลกสมาคม
ก็เลย เออก็เลยจึงเป็นเรื่องที่แสดงถึงกันนะว่าเออนี่แหละ มันเป็นมีเรื่องคู่ปรับกันแล้วกันนะคือพูดง่ายว่า เออเป็นเรื่องของการสมมุติฐานนะเออโดย การตั้งค่าเนี่ยนะด้วยการให้นิยามความหมายอ่ะอืม สำหรับอักษรศัพท์ภาษาเนี่ยนะ เอ่อโดยชื่อเรียกต่างๆกันเอ่ออยู่ อย่างไรอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็เลยมีการแบ่งแยกนะความแตกต่างกันเนี้ยเอ่อ เอ่อด้วยการวัดเนี่ยนะด้วยการเปรียบเทียบอย่างนี้แหละอืม อืม เนี่ยนะ อย่างอันเนี้ยเอา เอ่อถ้าอ๋อถ้าตรงตรงไม่ต้องแต่ถ้ายกมือยกมือขึ้นมาแล้วก็เอา เนี่ยเห็นไหม นิ้วอ่ะเนี่ยมันมี การแบ่งแยกความแตกต่างด้วยการวัดการเปรียบเทียบอ่ะแล้วมันก็มี คู่ปรับกันและกันอย่างนี้นะเออ เนี่ยที่เป็นคู่ปรับกันและกันมันก็เลย เออมีเงี้ยเออมียาวมีสั้นอย่างเงี้ยเนี่ยมีทีมีทีแล้วก็มีห่างเงี้ยนะเออเงี้ย เออ แล้วก็นู่นเลย ก็เออ เนี่ยก็ใช้เลยนิ้วขึ้นมาชี้เงี้ยแล้วก็ชี้ไปบอกว่า เออเนี่ยไอ้ที่ว่ามีแสงสว่างนะก็เพราะว่ามีความมืดนะเข้ามาวัดมาเปรียบเทียบนะอืม อืม
ออกข่าวมาก็
มันก็เลย มีเรื่องคู่คู่อ่ะเออเยอะแยะหมดอย่างเงี้ยนะอืม
คนชราเอาแม่ไปปล่อย ไปปล่อยบ้านคนชราก็ยังมีโอกาสมีคนเลี้ยงดูแล แต่เอาไปปล่อยข้างถนนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมารับ
อืม
แม่ก็แก่เฒ่าจะ
อ่ะก็เออสะท้อนไว้โดยย่อพอสังเขปเท่านี้อย่างเงี้ยนะอืม
เมื่อญาติโยม พ่อแม่ก็